สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในที่สุดความจริงก็กระจ่างนะครับ หลังจากที่ตาเหลือง ทำ อึมครึมนะอึกอักอึกอักไม่ยอมพูดความจริงสักที ปล่อยให้ลูกให้เมียออกมาพูดมาทำคลิป พูดอึมครึมนะชี้บุยชี้บายไปทางอื่นแทนที่จะออกมาพูดความจริงในเมื่อตนเองนี่ผิดพลาดแล้ว กลับทำเป็น คือลักษณะมีเจตนาที่จะให้ลุง นายช่างใหญ่ เสียหาย ใช่ไหม FC เงินเอาให้ใครค่าอะไรมันไม่สำคัญหรอก คุณแค่คุณพูดความจริงไม่ใช่ว่าคุณไปแอบอ้างชื่อของนายช่างใหญ่ใช่ไหม เขาเสียหายนะไม่ใช่ว่านายช่างใหญ่อยากจะได้เงินไม่ใช่ แต่คุณไปแอบอ้างชื่อเขานี่สิโดยที่เขาไม่มีส่วนรู้เห็น คุณจะให้ใครก็ตามมันเป็นเรื่องของคุณเป็นค่านายหน้าอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ว่าคุณแอบอ้างว่าให้ นายช่างใหญ่ใช่ไหม มันก็เลยทัวร์ลงใช่ไหม นายช่างใหญ่ ย่อม เกิดความไม่พอใจมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกแอบอ้างชื่อ เขาก็ต้อง รู้สึกไม่พอใจ ทั้งที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นไม่รู้เรื่องสิ่งที่คุณทำมาใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรที แค่คุณ รับสารภาพว่าได้แอบอ้างชื่อนะเงินนี้เอาไปให้คุณนู้นนะเป็นค่านายหน้าอะไรก็ว่าไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอึมครึมจนทำให้ป้านี้ทนไม่ไหวต้องออกมาพูด ความจริง ที่เขาไม่พูดก่อนหน้านั้น ก็เพราะว่าเขาต้องการว่าตาเหลืองนี้ จะออกมารับผิด ชอบอย่างไรใช่ไหมไม่ใช่ว่า ปล่อยให้มันลอยลมจนให้ฝ่ายตรงข้ามเอามาเล่นเอาคลิปของลุง ของป้าไปตัดต่อ เสียหายนั่น เสียหายโดยตรงกับลุงกับป้าเลย โดยเฉพาะลุงเนี่ยเสียหายหนัก เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเอาคลิปไปตัดต่อแล้วก็บรรดา FC ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาก็เข้าไปดูใช่ไหม เขาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอ่ะ ก็เพิ่มความเกลียดชังใช่ไหมไปเกลียดชังลุง ไปเกลียดชังนายช่างเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยอ่ะ นี่แหละ คนเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคดในข้องอในกระดูกหรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่แหละ คุณมีเจตนาแอบแฝงเนี่ย แอบแฝง ให้ร้ายลุง นายช่างใหญ่อะใช่ไหม มิน่าละนายช่างใหญ่ถึงเสียใจ เพราะว่าคนที่เคยไว้ใจกันอะไม่น่าทำกันแบบนี้ ใช่ไหม ในเมื่อผิดพลาดแล้วก็ไม่ออกมาแก้ไขปัญหาทำให้ทัวร์ลงใช่ไหมทัวร์ลงยับเลย ทัวร์มันจะไปลงที่ไหนล่ะครับ ถ้าไม่ไปลงที่ตาเหลืองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแก่แล้วแก่เลยนะครับแก่กะโหลกกะลาทำอะไรให้คิดบ้าง มันต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองผิดพลาดไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่า ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน พูดไม่ตรงประเด็น ลุงนายช่างก็ออกมา พูดตั้งแต่แรกแล้ว ต้องการ ให้พูดความจริง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีคำตอบจากนายตาเหลืองคนนี้นะ นี่แหละครับจิตใจคนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจ ใจลึกๆแล้วเขาเป็นยังไงเขาไม่ได้ จริงใจกับนายช่างใหญ่อย่างแท้จริงนะ ปากบอกว่ารักนับถือแต่การกระทำมันไม่ใช่เลยอ่ะ คนเรารักนับถือกัน จะต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายใช่ไหมในเมื่อผิดพลาดแล้วทำไมไม่ออกมา รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรเลยอ่ะแค่บอกความจริงแค่นั้นเองแค่พูดความจริงมันก็จบแล้วใช่ไหม นายช่างใหญ่กับป้าสวนผัก ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายทีแค่เสียความรู้สึกเท่านั้น เสียความรู้สึกว่าทำไมคุณมาโยนขี้ ให้ใช่ไหม ฝ่ายฝั่งตรงข้ามก็เล่นแหละใช่ไหมโจมตีลุงสารพัด ลองเข้าไปดูฝ่ายตรงข้ามดูสิฝั่งตรงข้ามอ่ะ ไป เยี่ยมเยี่ยมดูสิ แต่ละช่องนะ ทำคลิปออกมา เต็มไปหมดเลยใช่ไหม นี่แหละ เป็นการเพิ่มความเกลียดชัง ทำให้ลุงนี่ถูกเกลียดชังถูกเข้าใจผิด นายช่างใหญ่นี่โชคร้ายจริงๆเลย คนที่เข้ามาหาแต่ละคนนี่ไม่มีความจริงใจเลย นะไม่มีความจริงใจให้เลย หน้าไหว้หลังหลอกทั้งนั้น ได้ผลประโยชน์ไปมากมายแต่ สิ่งที่ได้รับกลับคืนมา ได้รับ สิ่งที่เจ็บปวด ไม่น่าที่จะ ทำกันแบบนี้นะอยู่กันมานานไว้ใจกันมานานแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมา กลับต้องมาโยนขี้ให้ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากมาย นายช่างใหญ่กับป้าสวนผักเขาก็ไม่ใช่ว่าจะ อะไรมากมาย เจตนาของเขาแค่อยากให้ ตาเหลืองเนี่ยออกมาพูดความจริงเท่านั้นเอง เขาไม่ใช่ว่าเขาอยากได้เงินไม่ใช่ เขาแค่ว่าคุณแอบอ้างชื่อเขาทำไม เอาชื่อเขามาแอบอ้างทำไมทั้งๆที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาไม่รับรู้ด้วย คุณขายบ้านคุณมีค่าในหน้าคุณก็ไปคุยกันสองคนคุณก็จ่ายกันเองแต่คุณต้องบอกซิว่าคุณเงินให้ใครไม่ใช่ว่าคุณมาแอบอ้างนายช่างใหญ่ใช่ไหมนายช่างใหญ่ก็เสียหาย นี่แหละครับเขาว่า ใจคน ยากแท้อย่างถึง ต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม สงสารนายช่าง ไม่มีใครเลยที่จริงใจกับนายช่าง นะแต่ละคนเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า ตาเหลืองจะทำแบบนี้นะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากมายนะ แต่คุณไม่ยอมออกมาพูดความจริงเท่านั้นเอง คุณก็ชี้โบยชี้บายทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งใช่ไหม FC ก็หลงเข้าใจผิด ใช่ไหม นี่แหละ ผลแห่งการกระทำ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน คนจริงใจหรือไม่จริงใจนี่แหละกาลเวลาพิสูจน์แล้ว องค์ปู่ปาริจิตคัดสรรแล้ว ว่าท่าแท้ของคุณนั้น จริงใจแค่ไหน นี่แหละครับปัจจุบันให้ผลทันตาเห็น ว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไงเนาะ